สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามใน TikTok แบบฟรีวิธีใหม่ปี 2024 นะคะ ขั้นแรกให้เข้า Google แล้วค้นหาคำว่า www.tumhai-social.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-social.com ค่ะ จากนั้นนะคะกดค้นหาและเลือกเว็บไซต์ทำให้-social.com กดเข้าไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะก็กดคำว่าสมัครใช้งานด้านหน้าเว็บไซต์นะคะ เรียบร้อยแล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบทุกช่องค่ะ ข้อมูลก็จะมีชื่อผู้ใช้ตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลและใส่รหัสผ่านนะคะ จากนั้นกดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วกดสมัครใช้งาน หน้าต่อไปเราก็จะอยู่ที่หน้าของคำสั่งซื้อใหม่ ให้ดูหัวข้อหมวดหมู่นะคะ เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรี ต่อไปหัวข้อบริการเลือกคำว่าเพิ่ม for TikTok ฟรีนะคะ จากนั้นนำลิงก์ TikTok ค่ะ ที่เป็นลิงก์โปรไฟล์มาใส่ ใส่จำนวนแล้วกดส่ง ต่อไปค่ะ เราจะไปเช็คยอดกันนะคะ ให้เข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ค่ะ ว่ามียอดเริ่มผู้ติดตามอยู่เท่าไหร่ สักพักหนึ่งก็กด refresh พอ refresh แล้วเราจะเห็นได้เลยนะคะ ว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจริงด้วย ถ้าใครอยากได้ยอดแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปได้เลยค่ะ ที่ www.tumhai-social.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-social.com ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ด้วยนะคะ